เรียนท่านคณบดีที่เคารพ ท่านผู้บริหาร อาจารย์ที่รักและที่สำคัญเพื่อนใหม่ทุกท่านครับ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ รหัส 41 BBA 7 ด้วยรักและผูกพันกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทุกครั้งที่มีการเชิญชวนมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเป็นเพื่อนใหม่อย่างทุกท่านเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว จนกระทั่งมาเป็นศิษย์เก่า จนกระทั่งมาเป็นรุ่นพี่ ตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นพ่อแล้วครับผม ก็ด้วยความยินดีครับที่มีโอกาสที่จะมาปาฐกถากับทุกท่านในวันนี้นะครับ ผมก็ยังจำความรู้สึกของตัวเองได้อยู่ ตอนที่ต้องมาเป็นนักเรียน แล้วก็ต้องมาประถมนิเทศเหมือนอย่างพวกท่าน สมัยก่อนยังอยู่ที่ท่าพระจันทร์ครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตัวเองน่าจะนั่งอยู่ประมาณมุมขวาข้างบนสุดนั้น แล้วก็ระลึกถึงว่าในช่วง 4 ปีที่เรียนหนังสืออยู่ที่ธรรมศาสตร์นั้น ได้ให้อะไรผมมาบ้าง ผมจำได้หลายเรื่องครับจำไม่ได้อยู่อย่างเดียวว่าตอนวันประถมนิเทศนั้นมันเป็นยังไง เป็นระยะเวลาที่ผ่านมานานมาก แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับโดนบังคับให้มานั่งฟังใครสักคนพูด แล้วก็รู้สึกว่าง่วงอยากกลับบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้เลยอยากจะเอาสิ่งที่ธรรมศาสตร์ Business School ได้สอนผมมา แล้วมาใช้ apply กับพวกเราทุกคนในห้องวันนี้นะครับ ผมอยากจะทราบก่อนครับว่าผมกำลังคุยกับใครอยู่ พูดกับใครอยู่ ขอดูมือท่านที่เข้าธรรมศาสตร์ Business School เป็นปีหนึ่งมั้งครับไหนใครปีหนึ่งยกมือให้ผมดูหน่อยครับโอเคใครไม่ใช่ปีหนึ่งมั้งครับ อ๋อ อยู่ข้างหลังทุกคน เพราะว่าเข้าใจว่ามี BBA ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ทุกคนพูดภาษาไทยหมดใช่ไหมครับ Who doesn't speak Thai? Is there anyone that requires an English simultaneous translation? Okay, we are in inclusive institution, so we'll try to change back and forth between Thai and English. สำหรับวันนี้นะครับเรามีเวลาอยู่ด้วยกันไม่นานก็แค่ 30 นาที เพราะฉะนั้นผมอยากจะพูดคุยกับทุกท่านเหมือนกับว่าคุยกันเอง และผมก็คิดว่าน่าจะมี 3 คำถามสำคัญที่ผมอยากจะถามทุกท่านรวมถึงตัวผมเองด้วย แล้วเรามาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ หวังว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะทำให้ทุกคน 20 กว่าปีจากนี้นะครับ วันที่พวกท่านต้องมายืนตรงนี้ในฐานะรุ่นพ่อบ้างรุ่นแม่บ้างเนี่ยแล้วพูดกับรุ่นน้องเนี่ยจะได้จำได้ว่าวันที่รุ่นพ่อคุณพิธามาพูดเราพูดอะไรกันในวันที่เราประถมนิเทศกันคำถามที่หนึ่งก็คือ การที่เราจะเข้ามาโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับการสอนการบริหารธุรกิจเนี่ยสถานะของเราอยู่ที่ไหน Where are we นะครับ Where are we in this business environment นะครับ อันที่สองก็คือเมื่อเรารู้แล้วว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงไหนของสถานะเศรษฐกิจ เราทำอะไรกับมันได้บ้าง แล้วก็อันที่สามคืออยากจะถ่ายทอดนะครับความรู้สึกส่วนตัวที่เป็น private feelings นะครับเป็น private reflection ที่ผ่านมาแล้ว 20 กว่าปีเมื่อมองกลับมา ถ้าเรากลับมาเป็นเพื่อนใหม่ปีหนึ่งใหม่เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำในช่วง 4 ปีที่จะถึงนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง สั้นๆเรียบง่ายแค่ 3คำถามที่พยายามต้องการจะตอบนะครับสำหรับคำถามแรกสถานะทางเศรษฐกิจของนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนเรื่องการบริหารธุรกิจในทุกวันนี้อยู่ที่ไหนปาฐกถาที่ผมจะใช้ชื่อว่า อนาคตประเทศไทยนะครับเป็นปาฐกถาที่ผมจะใช้พูดใน ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับแต่ใช้เป็นครั้งที่ 3 ครั้งแรกเนี่ยปาฐกถานี้เป็นเลคเชอร์ไม่ได้เป็นปาฐกถาเป็นเลคเชอร์ 90 นาที นะครับที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ผมทำงานอยู่ชื่อ The Future of Thailand นะครับ Future of Thailand ต่อมาครั้งที่ 2 ก็ได้ไปที่มหาวิทยาลัยโตเกียว แล้วก็พูด Future of Thailand ให้กับนักธุรกิจที่มาลงทุนใน ประเทศไทยฟังนะครับคนญี่ปุ่นที่เมืองโตเกียว ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 ที่จะใช้ การบรรยายแบบนี้แล้วก็เป็นภาษาไทย สั้นๆนะครับตอบคำเดียวเลย ก่อนที่พวกท่านจะเริ่มง่วงนอนแล้วก็นอนหลับ อนาคตของประเทศไทย คือสบายสำหรับบางคน สาหัสสำหรับคนจำนวนมาก สบายสำหรับบางคนแต่สาหัสสำหรับเกือบทุกคน Comfort for few, crisis for most. That's the future of Thailand. ถ้าเราตอบกันสั้นๆ แบบว่าให้เห็นภาพนะครับ ก็คือมีอยู่แค่นี้เอง เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านที่กำลังจะเป็นนักธุรกิจในอนาคตที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ในห้องนี้นี่อยากจะฟังข่าวร้ายก่อนหรือว่าข่าวดีก่อน ถ้าท่าน เป็นคนที่เป็น top 1%ในประเทศไทยนะครับ ก็คงอนาคตของประเทศไทยก็คงจะสบาย อนาคตในที่อยู่ในประเทศไทยก็คงจะ comfortable หรือว่า comfort มากๆ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้อยู่ใน 1%ที่ อยู่ดีมีสุขเป็นอภิสิทธิชนอยู่ข้างบนแล้วนั่นน่ะ อนาคตของประเทศไทยจะสาหัสมาก อนาคตของประเทศไทย Future of Thailand จะเป็น crisis for most people อย่างยิ่ง แล้วท่านกำลังฟังคำพูดนี้จากรหัส 41 ฮะ BBA 7 สมัยผมเนี่ยตอนเข้ามาเรียน ใหม่ๆ ตอนนั้นเนี่ยก็คือช่วงต้มยำกุ้งพอดี ประมาณ 1997 เป็นช่วงที่เราเพิ่งออกมาจากวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของโลกก็คือต้มยำกุ้ง แต่ถ้าเป็นสมัยของพวกท่านก็อาจจะบอกได้ว่าโอเค อาจจะเจอโควิด มาสัก 4-5 ปี แล้วกำลังจะต้องเข้าสู่โลกเศรษฐกิจแบบนั้น ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องแค่มีโควิดไม่มีโควิดนะครับ แต่ว่า 20 กว่าปีผ่านไปจากรุ่นผมสู่รุ่นพวกคุณเนี่ย สถานการณ์เศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยเนี่ย แย่ผมว่าแย่กว่าสมัยผมเยอะพอสมควร และสำหรับคนที่เป็น top 1%ขอกลับไปที่สไลด์ด้วยครับ สำหรับคนที่เป็น 1%ที่อยู่ในประเทศไทย เขาจะสะดวกสบายมีความสุขมากครับ ทางฝั่งขวามือของผมนะครับ ธนาคาร UBS ที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นธนาคารที่บริหาร private wealth นะครับ หลายๆ คนจบไปก็คงจะได้มีโอกาสทำงานกับ UBS ที่อยู่ในสิงคโปร์หรือว่าไปที่สวิตเซอร์แลนด์ก็แล้วแต่ เขาทำศึกษามาครับ เขาบอกประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีเศรษฐี โตมากที่สุดเป็นอันดับ 9 ของโลก ตอนนี้เศรษฐีเมื่อปี 2023 มีอยู่แสนครอบครัว ภายในปี 2028 ตัวเลขนั้นจะกลายเป็น 123,000 โตเกือบ 25%เป็นอันดับ 9 โตเกือบ 25%เมื่อเทียบกับในโลก อันดับ 1 อยู่ที่ไต้หวัน อันดับ 2 อยู่ที่อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็มีอีกหลายๆๆประเทศที่ผมไม่ได้ใส่มาที่นี่ แล้วประเทศไทยเป็นอันดับ 9 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นเศรษฐีในประเทศไทย คุณเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้ว อนาคตของประเทศไทยสำหรับท่านจะสบายมากครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านไม่ได้อยู่ใน 1%นั้น ท่านจะอยู่กับ report อีก report หนึ่งของธนาคารอีกที่หนึ่งที่ไม่ได้อยู่แล้ว คือเป็นธนาคารที่ชื่อว่า Credit Suisse First Boston ก็เป็นธนาคารของสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้ว แต่ตอนนี้เขาควบรวมไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว คงไม่มีโอกาสได้ทำงานให้กับ Credit Suisse First Boston เขาเคยบอกไว้ครับว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้น 1%เป็นเจ้าของเศรษฐกิจทั้งหมด 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ 70%อันนั้นหมายความว่าอีก 99%นั้นจะมีเศรษฐกิจอยู่แค่ประมาณ 30%คือความเหลื่อมล้ำสำคัญที่เศรษฐกิจไทยเจอเป็นอันดับ 3 ครับรองจากประมาณอินเดียแล้วก็รัสเซีย แล้วก็เป็นประเทศไทยแล้ว พอสมัยผมเป็นสส อยู่ได้ 7-8 ปี เดินทางออกจากกรุงเทพ ไปหลาย ๆ พื้นที่ตั้งแต่อมก๋อยที่เชียงใหม่จนกระถึง ปัตตานียะลาธิวาสกาญจนบุรีจนถึงจังหวัดตราด ก็เห็นปัญหาของความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยครับ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำทางที่ดิน ตัวเลขที่เรามีตอนนี้นะครับ 10%ของคนไทยที่อยู่สูงสุดของพีระมิด เป็นเจ้าของที่ดิน 61%ครับ ถ้าท่านเป็น 10%ที่อยู่ล่างสุดของพีระมิด ท่านมีที่ดิน 0.07%ครับ ซึ่งที่ดินเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเป็นทรัพย์สิน มันเป็น asset ที่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบทุนนิยมได้ เข้าหาธนาคารและสามารถที่จะเขาใช้คำว่าตึงแบงก์ อาจารย์ที่ธรรมศาสตร์นี่แหละสอนผม collateral mortgage ก็คือว่าพอเรามันมีที่ดินของตัวเองเนี่ยสามารถเอาที่ดินเข้าไปสู่ธนาคาร แล้วก็ตึงกับธนาคาร แล้วก็เอาสามารถที่จะเอาเงินหมุนออกมา จะเป็น working cap จะเป็น overtime จะเป็น LC หรือจะเป็น promissory note PN ก็ต้องมีทรัพย์สินพวกนี้ที่จะเอาเข้าไปค้ำกับแบงก์แต่ของประเทศไทยถ้าท่านอยู่ต่ำสุด 10% ในสังคมนี้ เป็นเจ้าของที่ดินแค่ 0.07%เท่านั้น ในธนาคารทั้งหมด 1%มีเงินเกิน 1 ล้านบาทครับ ที่เหลือ 99%ในบัญชีไม่มีเงินไม่ถึง 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นแค่เริ่มต้นแบบนี้ แล้วดูไปข้างหน้า ผมก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะเชื่อกับสิ่งที่ผมได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้บริหารภาคเอกชน หรือคนที่เคยทำงานในเอกชนทำงานในบริษัทที่เป็น professional firm อย่างวานิชธนกิจ วานิชธนกร หรือว่า management consulting จนกระทั่งมาเป็นอดีตสสอดีตนักการเมือง อนาคตของประเทศไทยจะสบายมากถ้าท่านเป็นอภิสิทธิชน แต่จะสาหัสเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านไม่ได้มาจาก 1%นั้น เป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากครับ และตัวเลขอย่างนั้น ถ้าท่านเป็นเศรษฐี ถ้าท่านเป็นคนที่มั่งมีอยู่แล้วท่านอาจจะถามแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันนะ มันเรื่องอะไรของฉัน ปัญหาคือไอ้ความเหลื่อมล้ำที่มันอยู่มาตั้งแต่สมัยรุ่นผมจนกระถึงรุ่นคุณเนี่ย มันทำให้เศรษฐกิจไทยเผชิญกับแรงเฉื่อยอย่างมหาศาลครับ แรงเฉื่อยที่ท่านเห็นนี้คือสภาพเศรษฐกิจหรือ GDP growth นะครับ ตั้งแต่ปี 1993 จนกระทั่งปี 2023 ของผมประมาณ 1997 ครับ ที่เป็นเพื่อนใหม่แบบทุกท่าน ตอนนั้นก่อนที่จะเกิดต้มยำกุ้งนะครับ เศรษฐกิจไทยโตอยู่ประมาณ 7.25%ครับ พอผมเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ 4 ปี อยู่ที่นี่ 2 ปี แล้วก็ไปอยู่ที่ UT Austin เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนตอนปี 3 กลับมาปุ๊บเข้าได้มีโอกาสฝึกงานที่วานิชธน กิจที่หนึ่งเป็น investment banking firm จบแล้วก็ทำงาน management consulting กับบริษัทจากบอสตัน ตอนนั้นเศรษฐกิจไทยเริ่มช้าแล้วนะครับ เหลืออยู่ 4.83%จนกระทั่งเรามาเจอวิกฤต Hamburger Crisis หรือว่า Subprime ตอนนั้นผมไปเป็นนักเรียนปริญญาโทที่ Harvard เรียนการเมืองการปกครอง แล้วก็เรียนบริหารธุรกิจ MBA ที่ MIT Sloan นะครับ ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีวิกฤตเศรษฐกิจออกมาอีกลูกหนึ่ง เศรษฐกิจไทยหลังจากเจอวิกฤตนั้นเหลืออยู่ 3.19 ครับ แล้วก็มาในยุคของพวกท่านที่เรียนม.ต้นกันอยู่เนาะเรียนม.ต้นกันอยู่กันแล้วขึ้นม.ปลายก็เจอกับโควิด เศรษฐกิจไทยโตอยู่ 2.17% ถึงปี 2023 ท่านเห็นไหมครับว่าการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทยนั้นเผชิญแรงเฉื่อย เมื่อเจอวิกฤตทีหนึ่งก็โตช้าขึ้น ช้าขึ้น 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 จนเริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ปีใดปีหนึ่งนะ มันเป็น 20 กว่าปี อันนี้มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างของเศรษฐกิจที่มันเกี่ยวข้องกับหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรของเศรษฐกิจที่อาจจะดับลงเรื่อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน อาจจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความไม่มั่นคงทางการเมือง ที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเป็นแบบนั้น ข่าวร้ายก่อนก็คือว่าหลังจากปี 2023 จนมาทั้งถึงปีนี้ที่ท่านกำลังจะเป็นปีหนึ่งกัน ที่นักเรียนที่อยู่ข้างหลังที่ได้ Honors ถ้าจะเป็นปี 2 ปี 3 ปี 4 ก็คงจะเริ่มจะไปฝึกงาน เริ่มที่จะทำงาน เศรษฐกิจปีนี้แย่ที่สุดในรอบ 18 ปี ถ้าไม่รวมปีที่มีวิกฤตที่เป็นวิกฤตซับไพรม์กับโควิดครับ อีกครั้งนะครับ 20 ปีถอยหลังนะครับ ก็คือเกือบจะเท่าชีวิตมากกว่าชีวิตพวกท่านเนี่ย ตั้งแต่ท่านเกิดกันมาเลยนะ ถ้าท่านเป็นปีหนึ่งนะ 20 ปีถอยหลังไม่รวมปีที่มีวิกฤตเศรษฐกิจ ก็คือปีที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์กับปีที่เป็นโควิด ปีนี้เศรษฐกิจโลกแย่ที่สุดในรอบชีวิตที่ท่านเกิดมา ข่าวร้ายไปกว่านั้น ในประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนา Upper Middle Income Country ธนาคารโลกให้มีทั้งหมด 55 ประเทศที่เป็นประเทศระดับเดียวกันกับประเทศไทย ประเทศไทยอันดับที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ ประเทศไทยอันดับที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ อันดับที่ 54 จาก 55 ครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ข่าวร้ายตลกร้ายเหมือนอาจารย์เอกหัวเราะอยู่ตอนนี้ ท่านกำลังเข้าสู่ business school โลกธุรกิจในปีที่ประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจที่เกือบแย่ที่สุด ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุด the worst one of the worst economy in the worst situation. That's where we're in right now. นี่คือสถานะความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้ครับ